สวัสดี ครับ อ่าผมสามคนมา ทำรายการอ่าวันนี้เราอยู่ที่ อ่า
มิโนซ่า
มิโนบ้ามึงเหรอ
มิโนซ่า
มิมิโมซ่าอ่ามิโมซ่าที่นี่ก็จะเป็นห้องน้ำเห็นไหมบรรยากาศโอ้โหสวยงามเลิศหรูนี่ก็กล้วยไม้แต่มันไม่ใช่ไฮไลท์ของงานหรอกไฮไลท์ของงานเดี๋ยวผมจะพาไปทำที่อื่นอ่าคุณหมอครับนำทาง
นี่ก็คือ ก้นบุหรี่มิโนซ่า
มึงมาเกี่ยวอย่างกับก้นบุหรี่
ทำไมไม่ทำไมไม่ดูก้นมิโนซ่ามาเลยมั่วดิ
แม่มันอันนี้คือสารมิโมซ่า
อันนี้คือ เอ้ยตามมาตามผมมาครับ
เอาไปเฝ้าๆตามไป
อันนี้คือ ลูกชายของพระนาง แม่นาง คิเมสกะ
มันเป็น มันเป็นผู้หญิง
มันด้วยผมยาวมันเป็นกระเทย
โอเค
เฮ้ยมันเป็นอย่างที่ว่าบอกเลยนะ
ได้
มันบอก
<laughs>
อ่านอ่าน
บ่คือ
มันก็ติดสองอัน
แม่นางหยังวะตี
อืม
แม่นางอิงลิชาเบตตี
อ๋อนี่คือแม่นางอลิซาเบธโอ้ยสวอน ซึ่งอยู่ในหนังเรื่องกัปตันแจ็คสเปโร่มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับที่นี่หรอกก็พามาดูเฉยๆ
ใช่ใช่
อ่ะต่อไปไปดูต่อไปฮะ
มาเราจะไปชมสถานที่ต่อไป
ตามผมมานะครับอ่า
ไปโอ้โหคนถ่ายรูปคับข้างเลยครับ
ตามมาครับ อันนี้คือคนถ่ายรูป
ใช่ ก็คือว่า
อันนี้อันนี้
เที่ยวนี้มันออกแบบมาเพื่อผมโดยเฉพาะ
อันนี้คือร้านอันนี้คือร้านไอติมครับ
เมียนเมียน
เนี่ยละอันนี้ร้านไอติมว่าเอาเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เข้าไปดู
เข้ามาเลย
อันนี้คือคนซื้อไอติมครับ
อ่า
ขายดีไหมครับเหมือน
นี่ก็นี่ก็คือร้านไอติมครับก็เราไม่ได้มาซื้อหรอกก็มาแต่ทำก็มาโฆษณาว่ามันมีร้านไอติมโอเคไหมเฮ้ย
มานี่มานี่ช็อกโกแลตชิลลี่
อย่าเยอะมึงอย่าเยอะมึงอย่าเยอะ
ลองเลยอร่อยอร่อยอร่อย ดิฉันก็เป็นเจ้าของร้านนะคะ
อ๋อ
อ่ามาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยตาม
เป็นเป็นยังไงครับ
ออกไป
มาตามมา
มีใบอนุญาตหรือเปล่าเนี่ย
โอ้นี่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 เบอร์ลม
อันนั้นคืออะไรอัดวิดีโอดิ
อ่านี่ก็ไอ้น็อต
บอกบอกยังเนี่ย สวัสดีครับ
อ่าเพื่อนกันเพื่อนกันเมื่อกี้
อ๋อแนะนำตัวไหมแนะนำตัวไหม
เมื่อกี้โดดน้ำบานาน่าโบ๊ท
ได้แผลได้แผลกูครับได้แผล
อ่าแนะ
ได้แผลนะครับได้แผลแนะนำเกาหลีหน่อย
อ่าแนะนำแนะนำแนะนำ
แนะนำเป็นภาษา
อ่าคนนี้เรามากับใครบ้าง you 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 อ่า
เกาหลี
what's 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 your name
บอมแบมครับ
บอกมึงบอกไทยได้จี
ได้ครับ
อ่าพูดภาษาอีสานได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
ได้
อ่าโอเคอ่าต่อไปเดี๋ยวผมจะพาคุณไปที่ต่อไป
ไปโหลด
นี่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 มานี่เลยมานี่มานี่เลย นี่คือไอศครีมอ่ามึงดูแล้วมึงก็ไม่ต้องถามกูหรอกว่าอะไรโอเคนี่คือไอศครีมอ้าวแล้วเราจะไปที่ต่อไปนู่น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 
เอา ไอศครีมเหรอนี่ มามามึงก็พูดโง่แล้วไอ้เหี้ย
นู่นทำนู่นทำนู่น
โอ้หลุดแล้วไง
อ่า
อันนี้พูดอะไรเนี่ย
นี่คือเบน
เป็นบิ๊กแอดครับ
เบนบิ๊กแอดนี่คือร้านอะไรไม่รู้แต่มันปิดแล้วเรามันไม่ใช่ไม่ใช่ไฮไลท์ของที่นี่หรอกก็พามาดูเฉยอ่ะไปที่อื่น
อ๋อ ไปไปที่อื่นเหรอ เดิมตามท่านหัวหน้าไปครับ
อันนี้คือบั้งไฟครับ อันนี้
นี่นี่คือ ลานน้ำพุมิโมซ่าเนี่ยเขาฉลองครบรอบหนึ่งปีอ่าซูมไปด้วยซูมไปด้วยอ่าครบรอบหนึ่งปีโอ้โหอลังการมาก
นี่
มิโมซ่าพัทยานี่คือน้ำพุโอ้โหสวยงามอลังการครับ
สวยมากครับสวยมาก
ครับ
น่าสน
เรียบร้อยดีร้านนี้เป็นดอกกุหลาบครับแต่ว่าเป็นดอกกุหลาบปลอม
เอากุหลาบแดงสักนิดเดียว
กุหลาบแดงกันแล้วอ่าบอก
อ๋อ
ตามมาเลยครับตามคุณพ่อมาเลย
ครับครับครับ
อ่านี่คือต้นไม้ครับมันไม่ใช่ไฮไลท์หรอกจะแนะนำเฉย นี่โอ้เหมาะกับกูเชียวเลย
เอาใหม่ดิโอ้ยชุดสวยจังเลย
ครับโอ้โหชุดเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างไม่รู้เนี่ย ตัวนี้เป็นโซนโอ้ร้านขายเครื่องนี่ยังบอกเขาด้วย
อ่านี่เป็นร้านอะไรครับ เซ็งร้านครับมิตรรหัสคือเค
เครื่องแต่งบ้าน
หนึ่งศูนย์เก้า
เซ้งร้าน
ร้านทิ้งไปแล้วนะครับร้านนี้
อ่ามาดูร้านต่อไปครับ
เขาอาจจะไปทำธุรกิจที่อื่นก็ได้ โอ้ร้านเครื่องครอบครัวมั้ง
อันนี้คือร้านร้านขนขา
ไม่ใช่ร้านคุณขานี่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  อะไรบ้างนะนี่อะไรเยอะแยะเลยเนี่ย
ก็หลายอย่างหลายแนว
เอาให้เดี๋ยวท่านผู้ชมอ่านเอา
ร้านร้านนี้เป็นไฮไลท์เลยร้านไฮไลท์น่าสนใจมาก
โอ้โหร้านนี้โอ้โหครับมีเครื่องมือเยอะแยะ
มีบันไดด้วยขายบันได
โอ้มีสีด้วย
สงสัยร้านนี้คงจะเป็นร้านวัสดุก่อสร้างใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
ร้านนี้ขายสีร้านนี้ขายสี
ครับ
ขายน้ำเปล่าด้วยเห็นไหมเนี่ย
มีทุกอย่างครับว่าจะเป็นสีไม่จะเป็นบันไดเลื่อนกระจกก็มีครับพัดลมก็มีขายครับผม
สีให้ฟังหน่อยสิ
ครับ
สีสีมือนี่เป็นมือสันมันดี
นี่คือคือไฮไลท์ครับไฮไลท์
คนละสีแล้วครับ
โอ้โหลืมไป
ร้านนี้คือไฮไลท์
อ่านี่ก็ร้านขายเกือบเนี่ยเห็นไหม
ขายเกือบยังไงคุณตกคุณตกลาวแล้วรู้ไหมครับโอ้ย
โอ้รองเท้า
อันนี้คือ
ก็แต่ว่าที่นี่เขาสวยงามจริงครับ โอ้แต่มันออกแบบมาเพื่อผมโดยเฉพาะเลยเนี่ย มันออกแบบมาให้พระไม่ให้ผมเดินเลยเนี่ย นี่ก็ต้นไม้ครับต้นไม้
โอ้ต้นใหญ่นะครับ
ต้นใหญ่มาก
แม่แรงเลยนะเนี่ยยืนตายแรงอยู่เลย
อันนั้นเขาทำอะไรกันมาตอนนี้มาตอนนี้โอ้อาจารย์สองท่านนี่
ถ้าไม่เรียกก็ต้นไม้บ้านคุณที่เรียกหลักเขาแล้ว
เอาสวัสดีครับอาจารย์อ๋อเรากำลังกำลังทำรายการอยู่ครับ
จอด
อ่ารายการยังไง
ครับครับเชิญแนะนำตัวก่อนครับ
รายการอันอันเดี๋ยวข้าน้อย
โอ้ภาษาลาวก็ได้ครับ
ภาษาเราก็ได้ รายการยังบอกให้รายการกัน
อ่า เป็นรายการ
ก็แย่เขาว่าคนอวดผีนะเนาะผมตกใจแล้ว
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ครับอาจารย์นี่เป็นการเชิญ เชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการที่มิโมซ่า ของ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 พัทยาแห่งนี้ครับ
อ๋อครับ
ครับ
ผมวอนนอนคุกครับ
โอ้อาจารย์มาจากเกาหลีนะครับ
มาจากเกาหลี
มาจากเกาหลี
นี่ยังมีพุง
ขอบคุณมากครับอาจารย์ที่ให้สัมภาษณ์ครับ เอาเชิญทางนี้ครับตัวหาแล้วเลย
ครับผม
ท่านประธานครับ
ครับผม
อันนั้นเขาทำอะไรกันครับ
อะไรโอ้ยอันนั้นขอ
โอ้ยเราไปเมืองนั้นดีกว่านะนะ
ทำเป็นแปดบอกเซนเซอร์ดีกว่า มาเมืองขนมหวานครับมาเมืองขนมหวาน
สงสัยครับเขาทำ
นี่ก็เป็นเมืองขนมหวาน แม่นบ่ปะ
แต่
เมียนเมียนเมียน
แต่วัวของมิโมซ่านี่ทำไมสีส้มครับ
นะครับ
วัววัวทำไมเป็นสีส้มครับ
วัวที่ไหนครับ
วัวนี่กวางตัวนั่นน่ะ
เนี่ยไง
โอ้ยมันสิงโต
เยอะ
สิงโตบ้านพ่อคุณแล้วครับ
สิงโตร้องไง
อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปสวน
สิงสิงสิงโตร้องไง
สิงโตร้องไอ้ยายยา
แล้วก็สิงโตบ้านบิดาคุณร้องไง
นี่ครับสวนดอกไม้ว่าเป็นรูปหัวใจครับสวยมาก
โอ้สวยจุงเบย
ตอนกลางคืนก็จะมีไฟระยิบระยับครับเนี่ยเราสังเกตได้ที่มี มี
ดอกไม้จะสวยกว่านี้ถ้าคุณไม่ไปจับครับ
มีแสงไฟ ผมก็ว่างั้นแหละครับ
ใช่อยู่ครับผมก็เห็นด้วยเราเราไปเมืองอื่นต่อ
ดูคนหมอบดูคนเมียบเรียด
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับนู่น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 ต่อไปเราจะไปขึ้นไปที่นู่น
ไปไปถ่ายคนเมียบเรียดหน่อยสิเนี่ย
ถามคนเมีบเหรอไปไปถามคนเมีบดู
นี่ นี่คือธรรมเทศกับองุ่นทอง
ดูคนเมียบหน่อยสิ
ช่างมันมันก็ไม่ใช่ไฮไลท์ นี่ครับเชิญตามผมมาเลย
เอาเอาไม่ไปถามคนอยู่นั่งสลอเนี่ยแต่มันอยู่นั่นเหรอ
มาเลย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 
อันนี้บ้านผีสิงใช่ไหมครับเนี่ย
ไอ้เปล่าครับที่นี่เป็นบ้านมิโมซ่าหลังใหม่เขาไม่เขาไม่
เฮ้ยท่านประธานอ่านให้ฟังหน่อยครับ
เขาบอกว่า no photo เขาบอกว่าอย่างสี
อ่า no no entry no photo โอ้ไม่ให้
อืมใช่
แปลว่าห้ามให้มึงถ่ายมึงก็
ถ่ายรูปไม่ให้ถ่าย
เออ
ลงไป
ใช่เราก็ลงไป
ไม่เราไม่ได้ photo เราถ่ายวิดีโอ
อ่ามันบอกว่า no ห้ามขึ้นมันบอกว่าอย่างนี้
<laughs>
อ่าเราไปที่บ่อน้ำกันเถอะ นั่นคือบ่อน้ำนะไม่ใช่อะไรนะนั่นมันคือบ่อน้ำ
โอ้คนเดียวเลยไม่สวย
นี่ครับบ่อน้ำน้ำแม่งโคตรเต็ม
เหมือนเหมือนน้ำบาดาลบ้านเราไงครับโอ้
โอ้โหแห้งครอด
ยตายตาย
มีปลาดุก กระดุงดองแดงด้วยนะ
มีฮอดเขียดฮอดหวกโอ้
ครับที่เขามีงานด้วยครับโอ้มีม้าด้วยครับจะเอา จะเอากี่เม็ดครับ
เฮ้ยเจซี่มึงนี่ว่ะ
ไหน
นางแบบนางแบบนางแบบ
โอ้โหนางแบบเว้ยนางแบบกูเจอนาง
นางแบบของเราวันนี้
เราเจอนางแบบเลยครับเก
แบบเว้ย
หุ่น
ซี่ครับวันนี้
หุ่นนี่โอ้ อกหน้าอกนี้เท่าไหร่
สิบหกแปดแปด
โอ้ยสิบหกเป็นแปด
อันนั้นมันสูตรปุ๋ย
โอ้ยนั่นมันสูตรอันยาฆ่าแมลงแล้วคุณ
นะครับตามมาเลยครับ นะครับ
ตามมาสิคุณ
โอ้โหขณะที่เราเดินไปเดินมาก็จะพบบรรยากาศโอ้ย
ทำไมมีโคมไฟ
มุมด้านนี้จะเออเป็นเป็นมุมด้านสาธารณะครับ
แบบเป็นแบบเป็น เหมือนกับอยู่เมืองนอก
สาธารณะไม่ใช่สาธารณะโอ้ย
เฮ้ยไปดูปลา
มานี่เลยมานี่เลยนี่ นี่ก็เป็น
อันนี้มอเตอร์ไซค์รุ่นไหนเนี่ย
นี่ก็เป็นธิดา นี่ก็
ไอ้เรื่องนี้ตั้งแต่
ของเล่นเด็กน้อย
สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ครับ
โอ้
และนี่นี่มาจาก
ฮิตเลอร์ขี่คันนี้แหละครับไปรบ
โอ้อีป๊อปน้อยสมัยคุณปู่ผมนี่ว่ะ
ฮิตเลอร์นี่ขี่ไปรบคันนี้แหละ
โอ้ไอ้ม้ามีเขาเนี่ย
อ่า
มีล้อด้วยโอ้
แต่ว่านี่คือ สิ่งที่ ประธานาธิบดีลินคอล์นใช้ไปก่อสงคราม กลางเมือง นี่รถนี่สวยมาก วิ่งเร็ว สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โห
ถ้าคุณไม่ตัว
ว่าแต่สองร้อยเซนติเมตรต่อวินาที
แสดงว่ามึงตัวกูว่า เซนตากลาวเซนตากลาว
เฮ้ยถามดูหมอนี่คือตัวอะไรเนี่ย
โอ้สงสัยเป็นแมวแมวญี่ปุ่นไหม
นี่คือกวางบลูสกวางบลูสเป็นเป็นเป็นพาหนะของซานต้า
อ๋อกวางเหรอผมนึกว่า นึกว่านึกว่าเป็นแมว
อ่าเป็นพาหนะของซานต้าซานต้า
โอ้ยกวางเหรอคะนี่
ใช่
นึกว่าควาย
โอ้
ควายหาอะไรมันเป็นเขาแบบนี้
ควายทองไง
โอ้
อ่าเนี่ยโอ้คือเมืองนี้เขาออกแบบมาสวยมากก็ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศอย่างนั้นอย่างนี้โอ้สุดยอด
ตอนนี้แดดร้อนมากเลยครับ
มันไม่ธรรมดาจริงๆครับ
ไอ้จิบอะไรเย็นๆมากเลยครับ